สวัสดีครับราศีพิจิกต้อนรับสู่ช่องดูดวงชะตา วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้ราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกที่เห็น ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันในช่วงนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีพิจิก ไพ่ที่เห็นก็คือเรียกว่า ดาวหรือเหรียญคือเงินทรัพย์ต้องดวงดีจริงๆถึงจะหยิบได้สังเกตจากในภาพที่ขึ้นมาก็คือสีเหลืองๆก็คือทองคำปัจจุบันราคาทองคำก็พุ่งขึ้น ราศีพิจิก ก็จะมีเงินมีทรัพย์มีอำนาจเรียกพลังอำนาจกระแสเงินสดนะครับ เรียกว่าโห เปิดไพ่ใบแรกก็เรียกว่าดวงดีไปละครึ่งหนึ่ง ไพ่ใบแรกถ้าเป็นไพ่ดีก็ทายดีไปเลยนะครับวาสนาชะตาชีวิตอยู่ในเกณฑ์ระดับไหน ถ้าเป็นรูปดาวหรือเหรียญก็ทายว่าอยู่ในระดับเกรด A ถ้าเป็นรูปถ้วยหรือรูปท่อนไม้พวกนี้จะทายว่าดวงดีปานกลางครับ สัญลักษณ์ของดาบก็แน่นอนต้องฟันฝ่าอุปสรรคเหนื่อย ชีวิตต้องสร้างตัวเอง อย่างชะตาชีวิตของ ลัคนาชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ทายว่าจะมีเกณฑ์รับเงินรับทรัพย์รับโชคก้อนใหญ่ เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ ดาวโคจรได้องศาพอดีก็คือดาวการเงินของลัคนาราศีพิจิกก็คือดาว พระพฤหัสคือหมายเลข5นะครับเลข5นำพาสู่ความสำเร็จ ในช่วงนี้ถึงแม้เขาจะยังไม่ย้ายมาในตำแหน่งภพสุภะแปลว่าความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะแสดงอาการนะดาวหมายเลข5คือดาวการเงิน ผมก็เอาเลข5เป็นทองคำมาตั้งไกลๆนะครับจะได้รู้ว่าการเงินเนี่ย ตรีโกณกับดวงชะตานะครับในภพสุภะตำแหน่งตรงนี้นะครับประมาณองศาถึงตัวราศีพิจิกเลย นี่คือการ ดูดวงผสมโหราศาสตร์และตัวเลขศาสตร์นะครับ เลข5ก็คือดาวที่ใหญ่ที่สุดในกระดานโหร เงินก้อนใหญ่เพราะดาวหมายเลข5นี่เขาได้ตำแหน่ง มหาอุดมหาอุดแปลว่าดาวที่โคจรเข้ามาใกล้โลกมนุษย์เรานะครับ ส่งผล ทางด้านหลักทรัพย์บ้านรถที่ดิน ลัคนาชาวราศีพิจิก ก็จะมีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่ดินแปลงใหญ่ๆ เขาเรียกว่า เป็น ดวงชะตาที่ติดอันดับหนึ่งเลยนะครับของคนที่โชคดีรับทรัพย์รับโชคนะครับ หลายคนบอกมันจะแม่นไหมเรามาพิสูจน์ดูได้เลยนะครับว่าชะตาชีวิตเนี่ย คือความเป็นจริงหลายท่านบอกมันอาจจะขัดแย้งกับคำทำนายปัจจุบันยังไม่มีเงินยังใช้บัตร สวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมครับหรือบัตรคนจนนะครับ ชีวิตมันเปลี่ยนกันได้นี่คือเรื่องดวงชะตา โดยเฉพาะ ด้านการงานของลัคนาราศีพิจิกนี่คือไพ่ใบถัดไป เป็นสัญลักษณ์ของท่อนไม้เป็นธาตุไฟหมายถึงความกระตือรือร้นให้โชคในด้านอาชีพการงาน ดาวการงานของราศีพิจิกก็คือดาวหมายเลข1ดาวอาทิตย์ ช่วงนี้ ได้มาตรฐาน ที่ดีนะครับเขาก็จะอยู่คู่กับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับคลอเคลียกันไปแต่ดาวอาทิตย์กับดาวประจำตัวราศีพิจิกก็คือดาวพระอังคารเนี่ยพิจิกนี่ดาวอังคารหมายถึงความกล้าขยัน กล้าแล้วก็แข็งขยัน ทายอังคารนะหมายเลข3เป็นดาวตนุรักษ์หรือดาววาสนานั่นเองปัจจุบันเขาได้มาตรฐานมหาอุดแปลว่าสูงสุดสูงส่งนะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ หลายคนบอก หลักการนี้ใช้ยังไงก็คือใช้โหราศาสตร์เนี่ยมันจะมีโปรแกรมเดี๋ยวนี้โปรแกรมผูกดวงเงี้ยครับเขาก็จะขึ้นชี้ให้ท่านเห็นเลยนะครับ ว่าดาวพระอังคารเนี่ย โคจรในตำแหน่งสัจชะสัจชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงนะครับหรือโซเชียลมีเดียก็จะมีตัวตนชัดเจนราศีพิจิกเนี่ยแจ้งเกิด มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเพราะดาวดวงนี้ได้มาตรฐาน อุดมเกณฑ์ภาษาโหรเขาเรียกว่า กีตะ กีตะ กีตะคือภูมิเมก็คือพวกราศีพวก ลัคนา ราศีพิจิกเท่านั้นนะครับที่ไม่เหมือนกัน <coughs> กีตะเกณฑ์สัตตเกณฑ์พวกเนี้ย ดาวพระอังคารเนี่ยหมายเลข3เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งภพที่เรียกว่าสหัชชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เกณฑ์แห่งความเป็นเลิศมีมากโดยเฉพาะบ้านก็จะมีบ้าน หลังใหญ่ หลายท่านบอก เป็นไปได้เหรอก็ลองมาตรวจเช็คดวงชะตากันนะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นในรอบ30ปี โดยเฉพาะถ้าเดินดาวพฤหัสเนี่ยก็จะเกิดขึ้น12ปีก็จะเกิดเป็นมหาอุดอย่างเงี้ย1ครั้ง ความรักของราศีพิจิกเนี่ยก็จะได้เกณฑ์ที่พบรักคนมีคู่มีแฟนหรือคนโสดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย สถานะจะชัดเจนขึ้นก็คือเป็นรักแท้นะครับ โดยเฉพาะแฟนของราศีพิจิกเนี่ยผู้หญิงถือดาบนี่ก็บอกสารพัดจะร้าย ขี้หึงเจ้าอารมณ์ หยิ่งมีทิฐิและไม่ง้อใครพิจิกนี่จะเจอกับสาวๆแนวที่ดุดันหน่อย <laughs> ดุดันถือดาบเป็นคนจริงจังนั่นเองรักใครรักจริงรักแล้วรักเลย แฟนพิจิกนี่เขาจะหวงหวงหน่อยนะคู่ครองของพิจิกเนี่ยหึงหวง งอนเก่งนะ ดาวถือดาบอย่างเงี้ย นิสัยของราศีพิจิกนี่เป็นคนรู้จักคุณค่าของเงินนะครับดวงความรักนี่ชัดเจนนะไพ่ที่ขึ้นมา ก็คือเป็นรักที่บริสุทธิ์หลายคนบอกความรักถ้วยใบนี้เป็นถ้วยใบที่สวยที่สุดนะ มีรูปมือ โผล่ขึ้นมาลอยมาจากก้อนเมฆ ถือถ้วย มีน้ำพุไหลขึ้นมา5สายไหลลงไปรวมกันในสระบัวสระบัวก็หมายถึงความสงบร่มเย็นทางจิตใจ นกพิราบคาบศิลานศักดิ์สิทธิ์กลับมายังรวงรัง คือความรักเนี่ย ถือว่าเป็น รักที่บริสุทธิ์ หลายคนดวงความรักวันแห่งความรักนี้จะพบรักแท้ไหมก็ทายว่าเป็นรักแท้ เป็นคู่บุญนะครับถ้าเป็นถ้วยใบเนี้ย ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็เรียกคู่กรรมด้วยเหมือนกันมี Devil เข้ามา คนมีครอบครัวมีคู่มีแฟนต้องระวังเรื่องชู้สาวนะราศีพิจิกเนี่ย Devil ก็เทียบกับพระราหูซึ่งมาตรฐานโหราศาสตร์ตอนนี้ก็ได้ อุดมเกณฑ์นะครับ กีตะ คืออสุรินนะครับกีตะอสุรินก็คือเลข8เนี่ยเป็นยักษ์เป็นราหู ดาวหมายเลข8กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัชพันธ์ภูมินก็คือดาวตัวตนของราศีพิจิกคือดาวพระอังคารเลข3นั่นเองกีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัชพันธ์ สหัชพันธ์คืออยู่ในภพสหัชชะนะครับ ปัตตนิสุภอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์คือเป็นเกณฑ์แห่งความเป็นเลิศเกณฑ์หมายถึงมีมากอุดมแปลว่ามีมากในด้านความรักเนี่ย ก็ส่งผลให้มีหลายรักเข้ามาพัวพันนะราศีพิจิกนี้เนื้อหอมเสน่ห์แรง อุดมเกณฑ์ หลายคนก็ มีเกณฑ์ Devil ก็คือ Sex Money Power ก็คือจะมีสุขภาพดีขึ้นนะหลายคนเจ็บป่วยก็จะฟื้นคืน Money ก็มีพลังกับอำนาจกระแสเงินสดมี power มีอิทธิพลหรือเป็นคนมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเพราะภพสหัชชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูง โซเชียลมีเดียต่างๆจะมี cyber society มีโลก cyber mall เป็นของตนเองได้ด้วย นั้นปีนี้จะมี หรือในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนับตั้งแต่วันดาวพระเสาร์ท่านยกย้ายพระเสาร์จะย้ายในวันที่13กุมภาพันธ์ก่อน14กุมภาพันธ์เทศกาลวาเลนไทน์ ปี 2525 หรือปีพ.ศ. 2569 นี้ราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเยอะ Strength ก็คือขุมพลังมหาศาลจะได้พลังจากเพศตรงข้ามหรือถ้าเป็น ไพ่ใบนี้ขึ้นมากับผู้ชายก็จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเยอะถ้าผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ก็เป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่ง Strength ผู้หญิงลูบหัวสิงโตนะครับสังเกตดูดีๆสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายผู้หญิงเอามือลูบหัวสิงโตก็เรียกดวงข่มผู้ชาย จึงค่อนข้างจะหาคู่ยากหรือแต่งงานช้า ราศีพิจิกเนี่ย รักใครก็ รักคนยากหาคู่ยากอยู่แล้ว ก็ปีนี้หรือปัจจุบันเนี่ยมีเกณฑ์พบคู่ครองเนี่ยก็ต้องรีบนะฮะเพราะว่าจังหวะชีวิตในรอบความรักในผมว่า30ปี กว่าจะเป็นอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง จะมีหลายรักเข้ามาพัวพันเพราะเป็น Devil นั่นเองมีความเป็นอุดมมาเกณฑ์ ใบถัดไปนี่ก็เป็นไพ่ผู้หญิงแล้วคือผู้ชายถ้าได้ไพ่ผู้หญิงเข้ามาก็จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเยอะเหมือนบางท่านก็ทำงานอยู่ใน เกี่ยวที่ทำงานก็มีสาวออฟฟิศนะผู้หญิงทำงาน Queen of Wands ราชินีถือดาบ Strength Queen ถือถ้วยเรียกว่าได้สัญลักษณ์ตัวแทนของผู้หญิงมาครบเลยนะท่อนไม้ดาบถ้วย ขาดผู้หญิงถือเหรียญอย่างเดียว นะดวงชะตาราศีผู้หญิงดวงนารีอุปถัมภ์เลยช่วงนี้ใครที่เป็นผู้ชายราศีพิจิกส่วนท่านที่เป็นผู้หญิงก็จะมีพลังอำนาจควบคุมเพศตรงข้ามได้เพราะว่า ดีวิลเนี่ยก็คือเทพเจ้าหน้าแพะตรงกลางนี่เป็นสัญลักษณ์เหมือนอวัยวะเพศผู้หญิงเขาก็ชื่อเทพองค์นี้ชื่อว่าแพน แพนคือเทพเจ้าหน้าแพะ ก็ส่งผล ให้โชคสำหรับผู้หญิงก็มีเสน่ห์ท่านจะมีเสน่หาเย้ายวนใจเป็นพิเศษราศีพิจิกคือ เป็นราศีที่มีความเซ็กซี่นะ เหมือนแมงป่องเนี่ยมีพิษซ่อนเร้น ส่วนการงานนี่ก็จะเด่นมากเนี่ยด้านการงานก็คือดาวอาทิตย์จะเด่นดาวการงานโดดเด่นในสังคมมีชื่อเสียงมีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ทำงานใหม่จะสังเกตเห็นว่าไพ่ขึ้นมาทั้ง10ใบเนี่ยไม่มีไพ่ที่สร้างปัญหาหรือความเสียหายเลยนั้นราศีพิจิกผมจึงจัดให้ติดอันดับ1ในเรื่องการเงินก่อนเลยนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่การเงิน2คือเรื่องเด่นเรื่องการงานความรักเนี่ยจะวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งหน่อยเพราะมีดีวิลขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่กรรม <laughs> เป็นคู่กรรมถ้าเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่ครองก็จะเป็นไพ่พวกถ้วย True Love เหมือนราศีกรกฎที่เปิดไปแล้วนะ ความรักที่ดีที่สุดจะเป็นถ้วยแต่นี่ก็เป็นรักบริสุทธิ์นะเขาไม่ได้มาหลอกมาลวงมาหลอกเข้ามาเสริมดวงหนุนดวงนั้นราศีพิจิกเด่นเรื่องการเงินมากที่สุดนะครับความรักก็ ต้องระวังเรื่องชู้สาวนั่นเอง ก็ดูไว้เป็นแนวทางเป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามดูดวงกับผม MINKGIPSY TAROT พบกับผมในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ